ยินดีทุกท่านเข้าสู่ช่องบ้านหลังสุดท้ายได้ทุกคน channel ครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชม มาดูฝีพายนะครับ ซึ่ง เป็นเรือหาปลาขนาดเล็กนะครับพายเรือทวนน้ำเพื่อจะนำดอกไม้ไป ประดับนะครับ ที่ประดับที่เมรุ นี่ครับ ดูบรรยากาศครับ อ๋อมาเส้นนี้เลยใช่ไหม นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นร้านค้าชุมชนบ้านท่าม่วงตำบลท่าม่วงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับกับมวลน้ำ คุณผู้ชมดูนะครับ ถือว่าน้ำไหลเชี่ยวนะครับ <coughs> วันนี้อาศัยชาวบ้าน นำพา ดอกไม้อันแสนสวยไปประดับที่เมรุนะครับดู คุณผู้ชมครับการพายเรือถ้าเราไม่ชิน ในเรื่องของฝีพาย เราอย่าเสี่ยงนะครับ ตรงนี้ถ้าน้ำแห้งๆนะครับอันนี้เป็นตรงนี้มันจะเป็นบ่อลึกมากนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าคุณพี่ท่านมีความชำนาญเรื่องการพายเรือ ก็จะ แบกว่ายมาตาม โขงน้ำนะครับก็จะเข้าสู่ถนนด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตครับ ด้านหน้าเป็นเมรุ แต่ถ้าใครไม่ชินทางกลัวก็จะเดินตามอันนี้เป็นถนนคอนกรีตครับคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหม เข้าแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ กุยเจียกุยเจียนะ นี่ครับ ใช้เวลาจากที่ผมถ่ายทอดสดมาถึงนี้ประมาณ2 นาทีกว่าๆครับคุณผู้ชมนี่เป็นการไลฟ์สดเฉพาะกิจให้คุณผู้ชมได้เห็นวิถีชีวิตของประชาชนที่อาศัยอยู่ตามริมแม่น้ำมูลที่นี่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ตอนนี้เป็นพระเอกก็คือเป็นเรือหาปลาขนาดเล็กครับนี่ อันนี้เป็นการนำดอกไม้ไป ประดับที่เมรุนะครับต้องอาศัยเรือพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีการถ่ายทอดสดให้ดู จะนำ หีบศพหรือว่าโลงเย็นนะครับบรรทุกใส่รถ10 ล้อมานะครับรถปิกอัพไม่สามารถที่จะมาได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เวลาแต่เช้านะครับ เพราะว่าเราจะเร่งรัดเวลาสักนิดหนึ่งใช้เวลาประมาณสัก3 โมงเช้าก็จะเคลื่อนเป้าหมาย ทีนี้เราจะ เรือคุณพี่เรือมาได้แค่นี้ใช่ไหมโอ้ พวกเราทำไงล่ะทีเนี้ย ลึกไหมนี่ อึ๊บ โอเคถึงแล้วแหม นี่ครับคุณผู้ชม อ่ะเอามาให้หมด ไอ้เอาเหล็กมาเดี๋ยวช่วยถือเหล็ก ลุงมิงถือสองเลย
นี่
อันนี้เป็นวัยรุ่นนะครับช่วงนี้ปิดภาคเรียน เราก็จะอาศัยวัยรุ่นระวัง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  หยิบคนละสองชิ้นเลย เออ
มันมีอะไรแปด
เนื้อคะเนียโมปีนานี่บานอุ้ยขา
ตาย
บาท ขยับมาเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวเราอีกสองเอาไปได้สามบ่ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวให้ ค่าฝีพายคุณพี่ก่อน สักเป๊กสักกัก
แต่มาสามเลยไปเดี๋ยว สามเลยน้ำเครื่องตัดที่สาม
นู่นน่ะไปกับยายพลยายพันธุ์เด้อ
คุณผู้ชมที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วย หนูๆพากันมาจากไหนเลยลูก จากไหนนะ
ตั้งแต่วัดค่ะเป็นคน
อ๋ออันนี้วัยรุ่นครับ
ออกพรรษาดูครับขอบคุณครับ
อ่ะ โอเค
ดอกไม้
ดอกไม้
มีอะไรบอก
แล้วจะกลับตอนไหนเนี่ย
จะกลับด้วยเหรอ
แล้วก็เดี๋ยวผมไปประดับเสร็จแล้วผมก็ต้องกลับ
อ๋อเรือพี่ไปกลับตลอด
โอเคโอเคเดี๋ยวเอาดอกไม้ก่อนนี่ดอกไม้ร่วง ปีนี้ที่สตึกถือว่า จะว่าหนักก็ไม่หนักนะครับ ในรอบ 40-50 ปีนะครับคุณผู้ชม
ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์ครับซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อน นี่ครับสภาพ อันนี้เป็นถนนคอนกรีตครับคุณผู้ชมเดินทางเข้าสู่หมู่บ้าน ตรงนี้เป็น
น้อง
บ่อน้ำ
ที่บอเลี้ยงปลา
ครับอันนี้ก็จะเดินไปสู่ เมนนะครับ หมู่บ้านที่ท่านเห็นนะครับตอนนี้ตัดขาดจากโลกภายนอกต้องอาศัยเรืออย่างเดียว นี่ครับ ตอนนี้ก็ท่วมตรงบริเวณนี้มันเป็นที่สูง น้ำไม่สามารถที่จะขึ้นได้ อันนี้เป็น วัด แล้วเราจะไป ดูวัยรุ่นเขาทำงานกันนะครับ ยกดอกไม้ขึ้นสูงๆหน่อยมันราก ตอนนี้ก็ น้ำยังทรงตัวครับคุณผู้ชม มวลน้ำยังทรงตัว ยังไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหน้าอีกครับ ด้านหน้านู้น เยอะ พรุ่งนี้ก็คงจะเป็นไฮไลท์สำคัญ เวลาเคลื่อนศพมาวัด ตอนนี้กำลังจะ คิดวิเคราะห์อยู่ว่าจะ ใส่เรือมา หรือว่าจะพากันแบกมานะครับ ก็คงจะทุลักทุเลกันน่าดู นี่ครับ พรุ่งนี้ จะ ใส่เรือ หรือว่าจะ ตามเก็บดอกไม้ด้วยดูหนู ดอกไม้ร่วงหล่นเต็มเลยเนี่ย นี่ครับ นักเรียน อันนี้เป็นคุณครูมาช่วยทำงาน พาเด็กๆมาทำงาน ครูยุทธ นะครับ ตามติดชีวิตบ้านหลังสุดท้ายได้ทุกคน ตอนนี้ก็กำลังประดับประดา เอามาช่วยถือหน่อยวะนี่ รานี่ ทัดบ่ โอ้ทาเตรนาตี อ่ะช่วยตาถือหน่อยเร็ว โอ้ทำบาปคนเก๋นะ ดอกไม้ด้วย ฐานเหล็กอยู่ไหนฐานเหล็กได้เอามาไหม โอเค นี่ครับคุณผู้ชมนี่คือสถานที่ที่เราจะ ประดับประดา เพื่อ ทำงานในวันพรุ่งนี้นะครับ คุณผู้ชมครับในบริเวณวัด ที่จะทำการฌาปนกิจในวันพรุ่งนี้มีกำแพงล้อมรอบนะครับ ถึงน้ำมาก็คงจะช่วยป้องกันน้ำไม่ให้เข้าถึงวัดได้ แต่ว่าบริเวณด้านนอกจะน้ำเต็มไปหมดเลยนะครับ พรุ่งนี้อาจจะใช้เรือ ในการ บรรทุกเป้าหมายมาสู่เชิงตะกอน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้เป็นการไลฟ์ เฉพาะกิจขอจบการถ่ายทอดสดไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีกับทุกท่านทุกคนด้วย ไฮ สวัสดีทุกคนหน่อยสวัสดีครับก่อน อ๋ออันนี้ทีมงานนะครับ นักเรียนมาทำงานเนาะ ขอลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ